สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับการแนะนำ Killstreak ในเกม Modern Warfare 2 แล้วก็ Warzone นะครับผม ซึ่ง Killstreak เนี่ยก็คือการฆ่าต่อเนื่องในเกมนะครับ แล้วก็ไม่ตายด้วยนะฮะ โดยในเกมนี้นะครับ เมื่อเราทำการฆ่าศัตรูต่อเนื่องเนี่ยจนถึงจำนวนที่ครบตามกำหนดแล้วเนี่ย อย่างเช่น 4 คิว 5 คิวนะครับ เราก็จะได้รับอุปกรณ์พิเศษเพิ่มเข้ามานะครับผม ก็จะเป็นยังไงนะครับ ก็ไปรับชมกันเลยนะครับ ในสำหรับ part 1นะครับผม อันแรกนะครับ UAV นะครับ เมื่อทำการ kill ผู้เล่นครบ 4 คนนะครับ เมื่อเรากดใช้เนี่ยจะเป็นการเรียกเครื่องบินออกมาเนาะ พอเครื่องบินออกมาเนี่ย มันก็จะเปิดเผยตำแหน่งของศัตรูนะครับ เราจะสังเกตได้จากตัว minimap นะครับ มันก็จะเป็นจุดแดงๆเนาะ แล้วก็มันก็จะสแกนตัวตำแหน่งของศัตรูไปเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้ว่าศัตรูตายและเกิดใหม่ มันก็ยังสแกนอยู่นะครับ จนกว่าเวลาสแกนเนี่ยมันจะหมดไปนะครับผม ซึ่งถามว่ามีประโยชน์ไหมก็ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับ ทำให้เรารู้ตำแหน่งของศัตรูได้ง่ายนะครับ แล้วก็สามารถ call กับเพื่อนได้ดีนะครับผม อันนี้สำหรับโหมด Multiplayer แล้วก็โหมด Warzone ก็ใช้ได้นะครับผม ต่อมาที่2นะครับ Bomb Drone นะครับ เมื่อทำการ kill ผู้เล่นครบ 4 คนเหมือนกันนะครับ ตัว Bomb Drone เนี่ยจะฮิตมากเลยนะครับ ในโหมดใหม่ตอนนี้นะครับ เพราะว่าโดนทีเดียวตายนะครับ ก็โหมด Bomb Drone เนี่ยต้องกด Space Bar นะครับ จะเป็นการลอยขึ้นนะครับ แล้วก็การกด Control เนี่ยจะทำให้เครื่องบินโดรนมันย่อลงนะครับ สามารถกดเปลี่ยนโหมดเป็น Thermal Scan ได้โดยการกดปุ่ม N นะครับ จากนั้นเราก็สามารถบินไปที่ศัตรูได้เลยเนาะ แล้วก็ถ้าเราอยากให้บอมมันระเบิดเนี่ย ให้ทำการคลิกซ้าย1คลิกนะครับผม ต่อไปนะครับ Counter UAV นะครับ เมื่อทำการคิวผู้เล่นครบ 5 คนนะครับผม ตัว Counter UAV เนี่ยจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อฝั่งตรงข้ามนะครับ หรือว่าศัตรูเราเนี่ยใช้ UAV นะครับ แล้วเรากดใช้ Counter UAV นะครับ ในโหมด Multiplayer เนี่ยจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะครับผม แต่ถ้าเป็นโหมดเอาตัวรอดนะครับ Warzone หรือว่าโหมดใหม่เนี่ย เมื่อทำการ Counter UAV นะครับ มันก็จะแสดงเป็นวงกลมสีฟ้าเนาะออกมานะครับ ทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถตรวจจับเราได้นะครับ แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้ใช้ Counter UAV นะครับ ก็จะเป็นแบบมั่วๆซั่วๆเหมือนในรูปนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นระเบิด Cluster Mine นะครับ เมื่อทำการ kill ผู้เล่นครบ 5 คนนะครับ
Cluster mine deployed.
เมื่อเรากดใช้นะครับ ระเบิดมันก็จะกระจายออกมา 4 ตำแหน่งเนาะ แล้วก็รวมตัวเองเป็น 5 นะครับ เมื่อศัตรูเนี่ยได้ทำการเหยียบมันก็จะระเบิดตู้มออกมานะครับ ก็จะคล้ายๆกับตัว proximity mine นะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นระเบิดที่สามารถ ขยายระยะ ได้กว้างกว่า ต่อมาก็จะเป็นส่วนของ Care Package นะครับ หรือสั้นๆ เหมือนที่เราคุ้นเคยกันก็คือ
DZ marked.
AirDrop นะครับผม
Airdrop inbound.
ซึ่ง AirDrop ในโหมด Multiplayer เนี่ย ก็จะเป็นการสุ่ม Killstreak ขึ้นมา 1 อันนะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าจะได้อะไรนะครับ ส่วนในโหมด Warzone นะครับ ก็ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ เป็นการยิงเพื่อเอา Loadout มาใช้ในการเล่นเองนะครับผม ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็น Precision Air Strike นะครับ ทุกคนคงเคยใช้อยู่แล้วแหละนะฮะตัวนี้ ก็ เมื่อเราทำการคิวครบ 6 คนนะครับ
Requesting close air.
ก็จะเป็นการเรียกเครื่องบิน
Target marked.
ออกมายิงปืนใส่ตุ้มตุ้มตุ้มตามตำแหน่งที่เรากำหนดนะครับผม
Marked one.
โดยต่อมาก็จะเป็น Cruise Missile นะครับ <laughs> คิวผู้เล่นครบ 6 คนเหมือนกันนะครับ ก็จะคล้ายๆกับ Air Strike เมื่อกี้นะครับ
Requesting airstrike.
แต่ผมคิด ว่ามันเท่กว่านะครับ
Target marked.
ตอนมันลงมาเนี่ยก็บังคับตำแหน่งให้ดีนะ ไม่งั้นจะไม่โดนนะครับ ไม่โดนนะครับผม <laughs> ส่วนต่อมาก็จะเป็น Mortar Strike นะครับ เราจะได้เห็นกันบ่อยในโหมด Multiplayer แล้วก็ Warzone นะครับผม ตัวนี้ก็ 6 คิวเหมือนกันนะครับแต่ผมคิดว่ามันน่าจะ
Requesting ordnance. Position marked.
รุนแรงที่สุดแล้วนะครับใน ถ้าเทียบกับ Air Strike แล้วก็ Cruise Missile มันจะลงอยู่ประมาณสัก 4-5 ครั้งนะครับ ก็เอาให้ตายกันไปข้างหนึ่งเลยนะครับตัวนี้
They're on me! Murk that tosser!
Sentry Gun นะครับ ตัวนี้เมื่อเราทำการคิวครบ 7 คนนะครับ ก็จะได้รับตัวปืนที่มันช่วยยิงเนาะ ตัวนี้นะครับเวลาตั้งนะฮะ หันให้มันถูกทางนะครับผม มันไม่สามารถ หันหลังมายิงช่วยเราได้นะครับ เหมาะสำหรับการเอาไปตั้งไว้ในมุม อับนะครับ มุมที่แบบศัตรูต้องเดินผ่านแน่ๆนะครับ ก็ตายชัวร์ๆครับศัตรูครับ แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายนะครับ SAE นะครับ เมื่อทำการคิวเล่นครบ 7 คนนะครับ ก็จะเป็นการเลือกตำแหน่งนะฮะ3ตำแหน่งที่เราต้องการจะให้ระเบิดมันลงนะครับผม
Requesting airstrike. Target marked.
Solid copy. Tiger 4 launching SAE.
เมื่อเรา เลือกแล้วมันก็จะ
Inbound hot.
มีเครื่องบินมาลง3ตัวนะ เอฟเฟกต์นี่โคตรอลังการครับ เรียกว่าตายแน่ๆครับ
Solid hit.
<laughs> ใครก็ไม่น่ารอดนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการแนะนำ Killstreak ในสำหรับ part แรกนะฮะ ก็อาจจะมีเข้าใจหรือไม่เข้าใจยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบหรือว่าไม่ชอบนะครับ ก็รบกวนขอกดคนละ1ไลค์แล้วก็กด Subscriber เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป ต่อๆไปด้วยนะครับผมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณจริงๆครับ